รักชาติ ยิ่งชีวิน รักแผ่นดิน ยิ่งชีวา พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นักรบกล้าผู้ภักดี มอบกาย ถวายชีวิต พร้อม อุทิศ เพื่อชาติพลี อยู่ด้วยจงรัก ตายอย่างภักดี นายกรัฐมนตรี 2 แผ่นดิน แผ่นดินคือประชาชน ประชาชนคือแผ่นดิน สวัสดีครับ รายการเล่าเรื่องเหตุการณ์ล้านชีวิต ผมจิตร จินดากุล เมื่อนี้อยากเว้าถึง เหตุการณ์ปีพุทธศักราช 2557 เนาะ ตอนนั้นประเทศไทยเฮา ถือว่าเกิดเหตุการณ์ ความขัดแย้ง นำไปสู่ความบ่สงบ พอสมควร เนาะเป็นเหตุการณ์ที่ยังอยู่ในความจดจำของพี่น้องอยู่ดอกของท่านทั้งหลายอยู่ดอกเนาะ นักรบ พระราชาทหารกล้าของแผ่นดินที่ชื่อว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ตอนนั้นยังดำรงตำแหน่งเป็น ผู้บัญชาการ กองทัพบก ได้เข้ามาแก้ปัญหา ความขัดแย้งยุ่งเหยิง จนเป็นที่หวั่นเกรงว่าจะนำไปสู่ ความ แตกแยก ถึงขั้น อาจจะว่า สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้เนาะ แต่ทุกอย่างก็จบลงด้วยดี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ เข้ามาแก้ไขปัญหาแล้วก็ ขึ้นดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี ของประเทศไทย ก็ถือว่านำมาสู่ การย่างไปทางหน้าอย่างมีเป้าหมายและมีความหมายมีสิ่งดีๆหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมานะครับ คือเป็นการนำ ประเทศไทย เดินหน้าต่อไป ด้วยเป้าหมายในยุทธศาสตร์การพัฒนาชาติ เป็นครั้งแรก ถือได้ว่า เป็นนายกรัฐมนตรี ที่ยืนหยัดทำงาน ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งในตำแหน่งที่ในชีวิตบ่เคยฝันและบ่คิดว่าจะได้เป็นและคิดอยากจะเป็น แต่ในวันนี้ ครั้งนี้ คือนายกรัฐมนตรี และเป็นนายกรัฐมนตรี2แผ่นดิน
บันทึกชีวิตนักรบกล้าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชามาตามลิขิตสวรรค์บนทางเดินที่ไม่ได้ฝัน ฝ่าฟันปัญหา ที่ไม่เคยคาดคิด ชีวิตนี้เพื่อประเทศไทย ตำแหน่งที่ไม่อยากได้ สุดท้ายจำเป็นต้องยอมอยากเห็นการประนีประนอมต่างยอมรับความจริงด้วยความเข้าใจ เลิกขัดแย้งเอาเป็นเอาตายกันทำไม แผ่นดินนี้ประเทศไทยเจ้าของเป็นใคร ถ้ามิใช่ประชาชน ก้าวไป ตามรอย เบื้องพระยุคลบาท ในหลวงรัชกาลที่เก้าทุกก้าวมุ่งมั่นด้วยใจภักดี ก้าวตามรอยบุญญาบารมีเหนือฟ้าประชาชี ในหลวงรัชกาลที่10น้อมถวายชีวิต องค์มหาบพิตร ด้วยชีวิตตลอดไป บันทึกชีวิตคนดีนายกรัฐมนตรีสองแผ่นดินพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชามาตามลิขิตสวรรค์ มุ่งมั่นปราบทุจริตทุ่มเทพิชิตคอร์รัปชัน อยากให้ลืมวันนั้น มารวมฝัน ด้วยกัน วันนี้ สร้างสิ่งดีๆให้กับประเทศไทย ก้าวไป ตามรอย เบื้องพระยุคลบาท ในหลวงรัชกาลที่เก้าทุกก้าวมุ่งมั่นด้วยใจภักดี ก้าวตามรอยบุญญาบารมีเหนือฟ้าประชาชี ในหลวงรัชกาลที่10น้อมถวายชีวิต องค์มหาบพิตร ด้วยชีวิตตลอดไป บันทึกชีวิตคนดีนายกรัฐมนตรีสองแผ่นดินพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาตามลิขิตสวรรค์ มุ่งมั่นปราบทุจริตทุ่มเทพิชิตคอร์รัปชัน อยากให้ลืมวันนั้น มารวมฝัน ด้วยกัน วันนี้ สร้างสิ่งดีๆให้กับประเทศไทย ทุกคนทุกใจ รักสามัคคี ปรองดอง